เสร็จแล้ว อ้วนขึ้นอ่ะ <laughs> ด้านหลัง เอาไปใส่ข้างในอุ่นๆ ถักง่ายๆ ตัวแรก ตัวแรกเพิ่งทำ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวจะทำอีกสักตัว